ข่อยคือเบิ่งสีหน้าสีตาเป็นบ่ซื่นบ่บานแท้เฒ่ามีหยังคาอกคาใจคือบ่เว้าสู่ข่อยฟังแหน่เฒ่า
สวัสดีครับวันนี้ทีมงานแดนสยาม ได้มาเลาะงานแล้วบาดนี้ เมื่อกี้ไฟมีปัญหา
เฒ่าเอ้ยเว้าเรื่องมีมันก็มีอยู่ดอก
อ่าบัดนี้
แม่น
ตอนเนี้ยบ้านเฮาฝนฟ้าก็บ่ตก
ก็สิมาเปิดคลิปอยู่ที่นี่ละหน้า
อืม
ข้าวในนาก็พากันตายแล้ว
หมอลำ ขวัญใจแฟนครับ เพิ่งเล่นครับ
คือตะลูกและเต่าเฮานั่นก็บ่คือ
เพิ่งเริ่มทำการแสดง
แฮงลูกชายสุดที่รักเจ้าอะเมธีนั่นล่ะ
เพิ่นก็เล่นลำเรื่องก่อนเลยครับทุกคณะเลยที่ได้เล่นลำเรื่องก่อนแล้วก็จั่งเป็น
ขี้คร้านตื่นสวย
ว่า
รวมเต้ยไปเลยครับพี่น้อง
เฒ่าเอ้ย
อันนี้ก็อยู่ทางหน้า
คันว่าลูกสาวใหญ่เป็นสาวขึ้นมาแน่ลูกชายก็แม่นอีปอดก็ล่ะเฒ่าง
ประมาณนี้ครับ
ามก็ คันว่าแม่นลูกชายนี่ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยก็แม่นบัดนี้
คนก็กำลังเข้ามาเยอะเลยครับ
เจ้าสิไปนับภาษาหยังกับลูกข่อยแต่ละคนมาท่านใดใหญ่ให้มันใหญ่สักวันเจ้าจังคิดมากเด้อเฒ่าอันนี้
เดี๋ยวผมก็สิได้พาไปเลาะ เมืองไปบรรยากาศในงานครับ
อืม
แต่ว่าป่านนี้เศร้าแล้วมันก็บ่พากันลุกกระตือนอยู่ติ
นี่ อัดอัด เปิดคลิปบ่ทันเพิ่นเต้ยบ่หั้นนี่ <laughs> เพิ่นเข้าลำเรื่องแล้วเอ้า เพิ่นเข้าลำเรื่องพี่น้องก็อยากเบิ่งช่วงเต้ยเนาะ เออ เราก็สิได้พาเลาะงานต่อบัดนี้ อ่า ไป
บัดนี้นำมาพี่น้องมาพบกับเมธา
เอ้าเต้ยแล้วเพิ่นเต้ยแล้วเพิ่นเต้ยแล้วบัดนี้
เมธานะครับคืนนี้สวมบทบาทโดยหัวหน้านกผู้นำทีมงานพระเอกขวัญใจแฟนแม่นจักรพันธ์พี่น้อง
พอดีเลยพี่แมนขึ้นพอดีเลย กล้องแต่งเลยครับกล้องแต่ง พ้อแสงแรงบ่ได้ เสียงอาจจะเบาเด้อครับเพราะว่าเราเล่นอยู่ในเมือง
จบ แล้ว
หมอลำทุกคณะได้
อาย
บ่ได้เล่นระบบเสียงอาจสิ
บ่หากันแล้
ระบบเสียงลงเต็มแต่ว่าอาจสิบ่ได้เปิดแรงครับพี่น้อง
วแม่นบ
เพราะว่า มันห่ลายเวทีมันอาจสิสวนกันครับ ยิ่ง
หมดสิทธิ์หวัง
ยิ่งบ่อย ไอ้
สิไป
ใจเกินร้อยกับระเบียบจั่งซี้ครับ
ต่อ แพ้เขาทุกทาง
ใจเกินร้อยก็หันใส่ระเบียบครับ
และเด้
หันใส่หลังระเบียบมันก็
อนา
เล่นยากครับพี่น้อง
ง
แต่ว่าเพชรลำเพลินตั้งเวทีบ่ทันเสร็จครับ เพราะว่า
สวัสดีครับ
ตู้เพิ่ง
เมธีนะครับคืนนี้สวมบทบาทโดยคุณกรกรกฎ
ขึ้นได้ฝั่งเดียว เพราะว่าของเพชรลำเพลิน
สุกัญญารับบทบาทโดยคุณเก๋เกวลี
หาหม้องตั้งยากที่สุดเลย
นิรันดร์รับบทบาทโดยพระเอก
ในงานนี้ครับพี่น้อง
ธนพลมวลพี่น้อง
แล้วก็เป็นสถานที่ลงยากแรง
ยอมแพ้ทุกทางแล้วล่ะ
อ่า เลยติดหล่มแล้วก็ทีมงานอาจจะล่าช้า
วาสนาแค่ได้มาพบกันลิขิตฟ้าสั่งให้มาหูจากเท่านั้นความสัมพันธ์เลื่อนขันไปต่อบ่ได้หักหลายก็ได้แต่หักนั่นแล้วพอแล้วเช็ดน้ำตาบ่ไหวเขาข้างกายได้หาจับน้องหัวใจ
ไปแหน่ครับ ก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
คนเคยใจใกล้เข้ามาจบ
คณะละช่วงละช่วงเด้อ
ลงทุกเว
อาจสิเป็นคลิปเดียวกันล่ะแฮ่ง
ลา หากพอฟ้ากระเด็นตัดยาดึงนอกมาบอกเปิดความสีเบาเงากาบ่สมกินกะลมลาไหลมันแห้งหากสุดปืนจะว่าเห็นคุณค่าของมาซาในใจทุกอย่างคนมาคนปวดเราบ่หันสู่แข่งขัน
แฮ่งสิถ่ายเป็นคณะในในคลิปเดียวไปเลยนะเพราะว่ามันมันหลายวงนะ ผมก็สิพาเลาะเบิ่ง
สิให้เอายังไปสู่ประชันคนใหม่ เห็นเขาเอาใจเที่ยวหับส่งหวานจังทุกวัน
ขณะนี้ก็
เปิดหักแล
ก็ได้ผ่อน้
วกะแค่อายออกจากกันไป
เบสลงแหน่ครับ ก็บ่เต็มที่
ยินดีกับเขาคนนั้นหักเขาบ่ถึงปลายทาง
อาจจะบ่เต็มที่ปานใด เพราะว่ามันมันหลายวงไปกวนกันครับ
บอก บอกว่าเส้นทางหักไกล
ขวัญใจแฟนก็ได้ผ่อนกระเดื่องผ่อนเบสลงแล้วครับ
ห่วงแค่ไหนหักแค่ไหนก็ต้องไกลห่างคนละชั้นเทียบกันบ่ได้แพ้เขาทุกทางบอกโลกมาจบทุกทางถึงหา ก็ไหล
ก็พอตึบ ๆ นะ
ความหมาย ยินดีพ่ายเป็นผู้ปาใช้บ่อาจเอื้อมถึงเหินทางเดินกูเจ้ามันสิเปื่อนเบิดมองเอารถน้องให้มันขาดสมใจตามสบายเอาเลยเด้อนางบอกขวางทางเจ้านอกกับเขาผู้คนกันหายอบายตั้งหลายบ่สมเจ้าจากอย่างได้ยางเคียงโชคำเป็นบุญแล้วผู้งา วาสนาโชคชะตาให้มาแค่นี้หักแล้วเต็มที่ได้ซ้ำนี่ที่หัวใจ สุดท้ายคนพ่ายก็เป็นฝ่ายไปแต่เขาทุกทางละอายเสียดาย มันแก่นเด้อนะ ความทางได้พ่อเพียงปืนพ่อที่ผู้ปืนแล้วแนวรุ่นข้ารู้นั้นทำไอให้โค้งทางสู่เมียนบ่มีหักอีหลีได้แต่หักละอาย คนน้องนักหลา เห็นเขา แล้วเออ
ไป ย่างต่อครับพี่น้อง
ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน คิดฮอดขวัญใจคนจนที่เคยปีนต้นดอกจานไว้
โอ้กล้องแต่ง
ใจ ดอกจานบานเมื่อปีกลางที่ยังจำได้
กล้องแต่งครับพี่น้อง โทรศัพท์มันก็เก่าแหน่ล่ะ
หากร้อง
Oppo ครับพี่น้อง บ่ทันไปเลื่อนขั้นใช้ iPhone คือเพิ่นดอก เพราะว่าคนติดตาม
ไป
เอฟ ซี บ่ทันหลาย อืม เอากล้องแต่งไว้ก่อนพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิยืมเงินซื้ออยู่พี่น้อง โอ้ บ่ได้ภาพชัดชัดให้พี่น้องเบิ่งเลย แต่งแรงครับพู้นน่ะ พ้อแสงแรงนี่ บู๊ย เอาจนเหลี่ยมม่องเลย นี่ครับอันนี้ก็ไฟต้นหนึ่งนี่ล่ะคือเก่าหั้นล่ะ คือเปิดคลิปหว่างวันนี่ล่ะ เออ คนก็เริ่มไหลเข้าแหน่ครับ เต็มหน้าร้าน เต็นท์ใหญ่ อ๋อ โอ๊ย ผมต้องไปถ่ายรูปเต็นท์ ผมลืม ลืม ลืมเต็นท์ใหญ่เพิ่นตั่วหนิ แบบเต็นท์ใหญ่ โอ้ แต่ย่างถ่ายรูปส่งงานให้อ้อเจไนนี่ก็จนเมื่อยแล้วครับพี่น้อง แต่ละอย่าง แต่ แต่สิย่างไปแต่ละจุด ห่างกันเป็นโลพู้น ผมว่างานไหมยัง อั่น บ่ใหญ่ บ่ยาวปานนี้นะ โอ้ ไปครับไป
สะดุดหยุดลงตรงนั้น ปีนี้กลางทุ่งดอกจานที่มารำพันเดียวดายไร้ เจ้าดอกจานเคยบานกลาง
ครับ โอ้
ไปบานในกลง
ว่าสิพา ถ่ายผู้สาวแหน่วะ
เป็นกลาง
มันก็ต้องฟ้าวย่างจักหน่อย เพราะว่าลืมถ่ายรูปอีกเต็นท์หนึ่งให้เพิ่น ผมละพิมพ์บอกว่าครบแล้วเสย ลืมบัดลืมเต็นท์ใหญ่ ไปไปไป ก็สิถ่ายไปเรื่อยเรื่อยละ เออ ถ่ายไปตอนย่างนี่ล่ะ พู้นไฟวูบวาบวูบวาบ อัน อันนั้นระเบียบเด้อพี่น้อง ไปเรื่อยครับ โอ้ คนแหม โดนโดนมีเทื่อครับ โอ้ ไปบ่ได้วะ ช่องนี้ไปนี่ละ มันแม่นไปบ่ได้ดอกครับ ไปได้อยู่แต่ว่ามันขี้ตม คันสิเดินถนน ไอ้ ทางคนเดินก็คนนั่งเต็มครับพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ เพิ่นพากันนั่งชิลริมน้ำ ไปนี่ละ ไปนี่ละ ไปหนทางใหญ่เรานี่ล่ะ ทางนี้ก็มีร้าน ค้าขายของ คือเก่าล่ะครับ ไปเรื่อยไปเรื่อยเรื่อยผู้ใดสนใจทีมงาน ไฟประดับ ไฟตามบูธตามเต็นท์ติด ติดต่อได้เด้อทาง ไปทางเพจทีมงานสยามไฟประดับขอนแก่นพู้นล่ะ ลองทักเข้าไปถามเบิ่ง เพิ่นสิตอบว่าจั่งใด <laughs> เพิ่นสิตอบจั่งใด ตอบดีรึตอบร้าย เออ ส่วนมากตลกครับ ง่ายง่ายครับ คนง่ายง่ายติดต่อลองเบิ่งครับ เอฟ ซี ผู้ใดอยากได้ไฟประดับได้เลยจัดให้เลย โอ้ ระเบียบบ่ทันเล่นพี่น้อง สิบ่ได้หยุดคลิปก่อนติ เอ้า ไปถ่ายแต่ทางหน้าให้เบิ่งก่อนล่ะ โอ้ ระเบียบคนคือหลายแท้วะ
เสียงจากเวทีทำการแสดงของระเบียบวาทศิลป์ครับ
แต่ว่าแต่ว่าใจเกินร้อยเล่น โอ้เล่นพอดีเล่นพอดี
ช่วงนี้ก็จะนำพาพี่น้องแฟนๆนะครับจะเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดด้านหน้าเวทีกับคอนเสิร์ต
เล่นพอดีเลย
หกสิบ ปีระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนในสำหรับค่ำคืนนี้กับงานการเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยขอนแก่นในสำหรับค่ำคืนนี้นะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของระเบียบวาทศิลป์หมอลำใจเกินร้อยหมอลำเพชรลำเพลินหมอลำขวัญใจแฟนนะครับที่จะมอบความบันเทิงกับพี่น้องแฟนๆทั้งสี่เวทีในสำหรับค่ำคืนนี้ครับสำหรับเวทีระเบียบวาทศิลป์เองนะครับก็จะร่วมกับหมอลำวัฒนศิลป์นะครับที่จะมารวมนะครับบนเวทีของระเบียบวาทศิลป์ในสำหรับค่ำคืนวันนี้กันนะครับช่วงนี้เราพาพี่น้องแฟนๆเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดคอนเสิร์ต
คณะไอ้เวทีละสองคณะครับ
หกสิบปีระเบียบ้วาทศิลป์ศิลปินมหาชน
ไอ ขวัญใจแฟนก็หนูพาน
ภายใต้การสนับสนุนหลัก
ระเบียบก็อยู่กับวาทศิลป์
ของทางด้านของบริษัทฟอร์ดประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตรถยนต์ฟอร์ดเรนเจอร์แกร่งพร้อมลุยพร้อมกับ
บอยศิริชัยก็อยู่ หยังแหน่ล่ะ ผมก็ทันได้เบิ่งโปสเตอร์เพิ่นดอก
ซี ซี ทีจากระเบียบวิ่งแร
เดาไปจั่งซั้นล่ะครับ ถูก
เสกผิวใสในพริบตาพร้อมด้วยเครื่องดื่มเป๊ปซี่ดีที่สุดดื่มเป๊ปซี่รสชาติไหนก็อร่อยและเครื่องดื่ม
มาเด้อมาเด้อระเบียบเล่นแล้วระเบียบเล่นแล้ว เดือนมีนาเพิ่นไปลงบ้านผมตั่ว
เอ็มร้อยห้าสิบ
ระเบียบ
ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยเอ็ม
ลงงานฉลองโบสถ์
หนึ่งร้อยห้าสิบสูตรใหม่
แต่ว่าสาวน้อยบ่ได้ บ่ได้คิวครับคิวเต็มก่อน
สูตรผสมน้ำผึ้งเพียงขวดละสิบบาทขอเชิญอันทรงเกียรติพี่น้องแฟนๆทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดคอนเสิร์ต หกสิบ ปีระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนได้ณโอกาสบัดนี้ เชิญครับ
เสียงอาจสิเบาแหน่ครับพี่น้องเพราะว่าเล่นแรงบ่ได้ ระเบียบก็เล่นค่อยคือกันครับ เอาพอม่วนเอาพอม่วนแหน่ โอ้เล่นเล่นส่ำนี้พอดีเลยส่ำหมอลำซิ่งนี่ล่ะเอาพอม่วนนี่ล่ะเสียงชัดชัด ไปต่อครับไปต่อ บอยศิริชัยเราบอยศิริชัยบัดนี้ ไปต่อครับไปต่อบัดนี้ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ ไปต่อก่อน <laughs> คันแม่นคันแม่นสิส่งรูป อั่น ครบก็ก็สิอยู่โดนอยู่ ครับ ฉากถ่ายรูปก็มี โอ้ระเบียบคนหลายครับพี่น้อง คนหลายคนหลาย เนาะถ่ายก่อนทางผ่านก่อนสิไปถ่ายรูปให้เพิ่น ทางผ่าน
ไป
บอยศิริชัย
มูหลัน ขอให้น้องเดินทางด้วยความสวัสดิภาพ
เพิ่นก็รำ เพิ่นก็ขึ้นลำเรื่องเลยโอ้ขี้ตมแหม
แล้วก็ได้รับชัยชนะกลับคืนมานะน้อง
โอ้
โอกระสันแสงทอง บ่ผันพรในดวงจิตสิ่งที่อาและยังคิดบ่อาจลืมลงใด เอคือจะมีน้ำเสียดมันมาตามเขาจุดอ่อน ลอยแพ้ดีก่อนเราต้องนำไปแก้แค้นบ่ยอมแพ้ยังไงได้
วางแผนการเรื่องไล่ไปก่อนเจ้า
ไปไกลไกลนี่ล่ะ มันเป็นตมพี่น้องไปบ่ได้
ต้องมี
ไปใกล้ใกล้นี่ล่ะ
เอาชนะแน่นอนอย่าใจฮ้อน
ผมมักเวทีใจเกินร้อยแหม
ตอนนี้แผลยังเจ็บช้ำ
ผมมักอั่นเพิ่นเอา
วรกายบอก
นักดนตรีอยู่ข้างแหม
เก่า ให้ลูกแก้ว
มันเลยเบิ่งหน้าเวทีเบิ่งแบบสะ
ดูแลเอา
เป็นกว้างเวทีกว้างขึ้นแล้วก็สะอาดขึ้นจั่งซี้แหมครับ
คนมีบาดยามที่ไกล
บ่รก
วางใจได้อย่าละแวง
คือฉากหลังมันใหญ่ได้เลยล่ะใหญ่เลยล่ะ
ในยาม
ผมมักจั่งซี้ล่ะ
นี้
เมืองปัจฉิมเคยแพ้สงครามให้เมืองสาลีบุตรแต่ขังก่อน
เอ้าไปใกล้ใกล้ก็ได้เอ้า
อารยันเลยให้น้องเอาความสวยไปหล่อหล่อขาขวัญมือกลับไปเบื่อมูหลันว่าคัดของวันนี้สามพี่น้อง มุ่งหน้าของเมืองสาลีสิไปทำตามแผนที่แม่นมวางไว้
ลมพันพัดตองลัดตามคลองผู้ลานผู้รีดังมาวี วีน้องรอพี่ที่ผู้ยอดรวย สาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มย้อยย้อย
นี่ก็พอตึบๆครับพี่น้องเล่นแรงบ่ได้
วอนปู่ นาคดำโดนช่วย
คันซั้นรั่วแท้เสียง
ให้อายอวย
อ่า อันนี้ก็
หั
บอย ศิริชัยก็ร่วมกับ
วใจ คืนมา
เดือนเพ็ญ อำนวยพรครับ สองคณะอยู่นำกันเวทีเดียว
ขอเสียงผู้สิไปตนผู้แน่จ้า
หมอลำใจเกินร้อยล่ำให้พี่น้องฟังก่อน อีกประมาณสองฉากพี่น้องเบิ้งโชว์เต็มรูปแบบครับ
เสียงกาเว้าเว้าวอนใจหำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลายนัดไปแล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา รำเพอหาเหมือนว่าจะ สัญญา ขอบคุณค่ะ มองดูฟ้าโค้งน้อยใหญ่น บอกว่าตั้งให้หวนพอกันหนึ่งตั้งถึงหนึ่งไม่ปาพนาวันไอ้บ้านกวยใจเพื่อนคงลองหินควายก็หน่อยก็ใหญ่ยังหาสองไอ้แนมแต่ก็บ่เห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายทั้งน้ำตาไหลอาบดินลง
เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ผมสิได้ไปถ่ายรูปส่งงานเพิ่นก่อนเดี๋ยวจะเดี๋ยวจั่งมาเบิ่งใหม่
คิดหอดเด้ ห้อยกอดเคยบรรจงโอบแขนนวลอนง
อ่า เดี๋ยวเพชรลำเพลินตั้งเวทีบ่แล้วครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นคลิปเพิ่นของต่างหาก
กราบไหว้
โอเคครับ
องค์หลวงพ่อยอดรวย
สวีดัสสวัสดีครับ
ให้ท่านช่วย